สวัสดีครับ ผมยังอยู่ในเกม Monster Hunter Rise นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาสู้กับ Mizutsune นะฮะ Mizutsune 5 ดาวใน quest หมู่บ้าน
ムシアーミスタドだ。
Mizutsune เนี่ยเรา สู้กับมันตั้งแต่เป็น demo แล้วนะ ผมว่ามันก็ไม่น่ายากนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเจอมันเนี่ยก็น่าจะรู้ moveset ของมันหมดแล้วแหละ ผมเองก็เจอมันหลายรอบจนรู้สึกว่าชินกับมันแล้วนะ รู้สึกมันไม่เก่งแล้วอะตอนเล่นภาค 4 Generation Ultimate โอ้โห Mizutsune เป็นตัวที่แบบ สู้ยากมากอะ แต่พอมาเล่นภาคนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปเยอะเลยครับ
くじおりきくしみぜまれくおむみれぜ。すとししれみらすぴにもれい。たりてをくらびしゅろもしみじきと。そうだらべい。ついたきすとじゅう。
ลุยกันเลย จริงๆ ถ้าเกิดดูจาก cutscene เมื่อกี้ เราจะเห็นว่า Mizutsune เนี่ยมันดูเป็นมังกรที่ไม่ค่อยจะ ดุร้ายสักเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนเป็นมังกรที่รักสงบนะ เจอนากาคูก้าพอดีเลย ปุ้ม เรียบร้อยครับ เอ้ย ผิดทาง เอ้า ไม่ถึง กัดมัน กัดเลยนะกาคูก้า <laughs> โอ้ย โอ้โหไม่แล้วมันมายืนบังทางผมอีก โอ้โหหัวแตกครับทีเดียวหัวแตกเลย ทำไมผม อ๋อตัวติดฟอง ถึงว่ามันเดินไม่ค่อยได้ ชุดใหญ่ เอ้า โอ้โหล้มแล้วติดมึนซ้ำอีกครับ อะไรแตกวะนั่นน่ะ โอ้โห เอาดิ ชึบโหผิวอยู่แล้วครับ ตอนผมเล่น demo นี่ผมชอบปืนนะ ชอบปืนหนักมากเลยอะแต่ว่าพอเล่นตัวเต็มเนี่ยยังไม่ได้คราฟปืนมาลองเล่นเลยครับว่ามันจะ work หรือเปล่า โอ้โหโดนหางมันอีก หวดเลย ปึ้งเข้าหัวไปครับอ้าวอะไรแตกอีกวะ หลังเหรอ เข้าหน้าไปดิ หวด อุ้ยหงายท้อง บึ้ม อ้าวมันตายแล้วครับ คือเรามีวิธีสังเกต monster นะครับว่ามันจะใกล้ตายหรือยังนะครับให้เราดูใต้ชื่อมันครับใต้รูปมันครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นสีฟ้างั้นน่ะแสดงว่ามันใกล้ตายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจับก็สามารถวางแถบจับได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่จับเนี่ยก็ฆ่ามันซะ ตึ้ม โหโคตรสะใจอ่ะ เฮ้ยหนี หมาไปไหนวะ หมาหายอีกแล้วโอ้โห ผมมีระเบิดติดมาพอดีผมจะวางระเบิดใส่มาแล้วกัน ดูซิว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับ โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับคลิปนี้ผมจัดการ Mizutsune เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ